กัดเอา
อ๋อ
อืม อร่อยนะคะแม่ เป็นสี่เหลี่ยมนะ
แล้วหนูไปกัดมันก็แตกสิคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้เล่นเกมจริง เราไม่ตุยหรอก ไม่แต่งนิดนึงไม่เป็นไร
อืมเป็นรสชาติยังไงคะ
หวานหวานค่ะ ใช้ได้ค่ะ อร่อย
หนูซื้อมาแผ่นเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
อร่อย
เขาเรียกอะไรคะลูก
ขนมน้ำตาลของ Squid Game ค่ะ
ไหนโอ้
<laughs>
ไหนลองวางที่แผ่นเป็นแบบไหน
นี่ค่ะ
อืมรสชาติยังไงคะ
หวานหวาน
หวานหวาน
รสแบบคล้ายๆคาราเมลอะค่ะ
อืมมาให้คุณแม่ชิมหน่อยค่ะมาให้คุณแม่ชิมหน่อยเป็นหวานหวานรสคาราเมลหวานหวานกรอบกรอบ
อร่อยค่ะ
อืมอร่อยดีนะลองไปหาชิมหาชิมหาซื้อมาชิมนะคะกำลังฮิตเป็ดน้ำตาลเหรอ
นี่เก็บได้แล้วตรงเลย
อืม อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ
โอเค อืม
หักไปแล้วค่ะหนึ่ง